สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทราช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพการประกอบอาชีพการทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ ก็ยังอยู่ที่ลากูนารีสอร์ทบ้านตะบองตำบลโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ โอ้ยบรรยากาศดีจนลุงถุงมีอยากไปไหนครับ มาชมกันต่ออีกสักหน่อยหนึงครับ กับบรรยากาศของรีสอร์ทโอ้สีสันสวยงามครับหลายหลังเลย จัดไว้สำหรับต้อนรับผู้ผ่านไปผ่านมาอยากจะพักผ่อนก็เชิญแวะทั้งนี้ได้ครับ มาตามชมกันครับ ภายในเขามาในบริเวณภายในแล้วกะจีสะอาดสะอ้านครับ มีการปูหญ้าตัดแต่งต้นไม้โอ้ยเห็นดอกไม้บางต้นครับ บางอย่างมันออกดอกครับ สวยงามเดี๋ยวจะพาไปดูไกลๆครับว่าต้นอะไร โอ้ปลูกต้นไม้ประดับ สดชื่นแจ่มใสครับ เข้ามาข้างในนี่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้บางที่ไกลจะเป็นหนาแรงแล้วนะต้นไม้บางชนิดมันทิ้งใบ แต่ว่าก็ดูยังร่มรื่นอยู่ครับนะโอ้ยน่าพักครับ มาที่เห็นสะดุดตามาแต่ไกลครับ โอ้ยดอกสีม่วงสีครามสวยงามมากครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นพวงครามครับกำลังออกดอกชูช่อสวัยไว้ต้อนรับแขกผู้มาเยือนครับ ที่มาแวะพักที่นี่ โอ้มีต้นพันธุ์ใหม่หลายครับ ก็ที่มีบ้านพักนะครับ ห้องพักเป็นหลังเป็นหลังครับเออเป็นเป็นห้องเป็นห้องเป็นหลังเลยอ่าหลังเดียวๆอ่าทาสีสันสดใสสวยงามครับ อันนี้เป็นหลังสีสีฟ้า มีหลังสีชมพู สีเหลือง สีเขียว อยู่ภายใต้ร่มไม้เขียวครึม โอ้มาพักผ่อนตื่นเช้ามานั่งเล่นหรือกลางวันนี่นะครับนั่งเล่นใต้ต้นไม้บรรยากาศสดชื่นครับเขามาแล้ว โอ้รีสอร์ทแห่งนี้ปกติรีสอร์ทบางรีสอร์ทก็เอ่อถ้าเป็นในเมืองก็จะมีค่อยมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ครับ สภาพดินไม่ดีเอ่อต้นไม้มันก็มียักษ์งาม แต่ว่ารีสอร์ทแห่งนี้นี่อยู่กลางทุ่งเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นเป็นหน้าเขามีหน้าเขามีบ่อน้ำมีสวนอ้อยรอบๆเรียกว่าบรรยากาศกลางพื้นที่กลางเกษตรโล่งๆเลยล่ะครับ ก็มาสะดุดตากับต้นชวนชมต้นนี้ครับโอ้โหรูปทรงนี่ครับ เตะตานักเลงชวนชมเลยครับลุงถุงมีได้เชี่ยวชาญ แต่ว่าโอ้รูปทรง สวยงามมากครับ เป็นเหมือนไม้บอนไซเลยโคนอวบใหญ่เต็มกระถางเลย โอ้ย ข้างบนก็แตกเป็นภูมิครับดูครับ นี่โหน่าดูชมเลยครับ ดอกสีแดงสดใสครับต้นนี้ โอ้ยอย่างนี้นักเลงชวนชมนี่ไม้ตาเลยครับเนี่ย โอ้สวยมากสวยมาก
เดี๋ยวอีกสักพักเลยดูดอก
อืม
กำลังจะทำให้ออกดอก
กำลังที่เร่งให้ออกดอกครับ โอ้สวยงามมากครับท่านผู้ชม สำหรับทันทีมาพักนะครับก็จะได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยกัน โอ้ยชมดอกไม้นานาพันธุ์ใหม่สวยใหม่งามครับ โอ้ทางรีสอร์ทนี่ก็ ชอบ ต้นไม้สวยๆงามชอบความเขียวครึมอยู่แล้วครับ เนี่ยกำลังทำปุ๋ยเอามาใส่ต้นไม้ด้วยตัวเองเลย ลงทุนทำด้วยตัวเองเลยครับ นี่ผสมปุ๋ย กำลังเร่งหลายๆต้นก็กำลังพยายามจะให้มันออกดอก นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ โอ้รูปทรงดีครับ อันนี้จะเป็นดอกสีขาว อาจจะมีปัญหานิดนึงเรื่อง แมลงศัตรูพืชมันเจาะดอก ก็ทำให้ดอกมีดอกก็กำลังแก้ไขปัญหาแต่ดูรูปทรงครับ โอ้ยรูปทรงสวยงามครับ อืม โอ้ยมาดูต้นหมากผูหมากเมียต้นนี้ครับ สองต้นนี้ สวยงามมากครับ โอ้ย ดูแลดีมากครับมันก็เลย ใบสวยงามมากครับ ต้นนี้นี่ ถ้าดูแลดีๆจะได้สวยงามอย่างนี้แหละครับอันนี้ต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นไม้ประดับ
แม่ใช้แต่ปุ๋ยทำเองนี่แหละ
เนี่ยใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ครับมันก็เลยงามอย่างนี้ โอ้ทำเองเลยปุ๋ย
แต่ปุ๋ยธรรมชาติไม่ได้ใช้เคมีเลย
นี่ครับ หมากผู้หมากเมียเรียก จักชื่อภาษาพื้นถิ่นเขาเรียกว่ายังไง สวยงามครับ
ฟ้ากระทานเลยจ้ะ เนี่ยเพราะว่า
โอ้มุมนี่เป็นมุมกลวยไม้ครับ โอ้ลุงทุงนี่ชอบมากเลยประเภท กลวยไม้นี่ นะครับดอกมันจีบานทนสวยงาม นะก็มีประดับประดาไปด้วย ต้นฤาษีผสม โอ้โหกำลังออกดอกเลยครับ มาประทับใจและที่ลุงทุงประทับใจอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ รู้ไหมครับว่าต้นอะไร ลุงทุงไม่เคยเห็นมาก่อนเคยได้ยินแต่ชื่อตั้งแต่สมัยเรียนมาแล้ว ก็คิดหาอยู่ว่าเป็นยังไง เอ่อนี่คือต้นสะเลเต้ครับ นี่แหละครับแม่ดอกสะเลเต้เป็นอย่างนี้แหละครับ ลุงทุงก็คิดหานึกว่ามันจะเป็นต้นไม้ประเภทยืนต้นใหญ่จริงๆแล้วมันเป็นไม้ ไม้เหมือนกับต้นขาต้นขิงเนี่ยครับ นี่โอ้อันนี้ดอกมันโรยแล้วครับ เวลามันบานมันก็จะบานพร้อมกันหมดนะครับ นี่แหละดอกสะเลเต เอ่อชื่ออย่างหนึ่งก็คือ มหาหงส์ครับ อืมชื่อเป็นมงคลหน่อย ชื่อพื้นถิ่นแถวภาคอีสานเรียกว่าสะเลเต เอออันนี้ดอกโรยแล้วครับดอกมันสีขาว โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ครับภาพบรรยากาศของพืชพันธุ์ ทั้งไม้ประดับไม้ยืนต้นหรือไม้ผลบางอย่าง หรือหลายๆอย่างครับก็ปลูกเอาไว้ เพื่อให้เกิดความร่มรื่นสดชื่นแจ่มใสสำหรับผู้เขาพักในรีสอร์ทแห่งนี้ครับ อันนี้เป็นมุมหนึ่งมุมร่มรื่น อากาศร้อนๆนี่โอ้เย็นดีครับ มีต้นขนุนเป็นต้นไม้ลัก แล้วก็มีไม้ประดับปลูกไว้ ตามใต้ต้นไม้ นะครับ มีต้นเฟื่องฟ้าก็เดี๋ยวก็จะบังคับให้มันออกดอก มันถึงยามที่ออกดอกได้แล้วครับ นี่ครับก็เขียวครึมไปนู่นครับ ตลอดแนวรั้วเอ่อ เคียงคู่ไปกับ บ้านพักครับโอ้วันนี้พูดเบาๆหน่อยนึง ก็มีแขกเข้าพักอยู่ครับ เห็นรถก็จอดอยู่ เดี๋ยวจะรบกวนแขกที่มาเยือน นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังสีฟ้า หลังสีน้ำตาล แล้วก็หลังสีเหลือง ครับ โอ้ร่มเย็นครับ โอ้ยดูบริเวณข้างหน้าห้องพักครับ ต้นไม้เขียวครึมเลย นี่แหละครับ ถ้ามีบ้านอยู่แล้วมีต้นไม้เขียวครึมนี่ยังไงมันก็น่าอยู่ครับ มันให้ความรู้สึกว่ามีร้อน ร่มเย็น นะครับอยู่ตลอด อันนี้ก็เป็นต้นกระเช้าสีดาครับ ห้อยระโยงระย่างเลยโอ้สวยงามมากครับ กระเช้าสีดาเนี่ยมันจะเป็นไม้ เป็นไม้จำพวกฟืน แต่ว่ามันจะอยู่บนค่าขบไม้บนต้นไม้แล้วก็ห้อยระโยงระย่างลงมา เอ่อหรืออยากเรียกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเขากวาง แต่ส่วนใหญ่นี่เขาจะเรียกว่ากระเช้าสีดามันเพราะกว่า นี่ครับโอ้ใหญ่นะครับเนี่ย เเห็นมีอยู่หลายต้นเลยอันนี้ถ่ายมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ถึงบรรยากาศ ความร่มเย็นและความเอาใจใส่ของเจ้าของรีสอร์ท ที่ลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็เขียวครึมตั้งแต่บนต้นไม้จนกระทั่งถึงพื้นดินเลยครับ โอ้ยบรรยากาศดี แล้วก็มีต้นไม้ประดับ มีสีสันสวยงาม มีหลากหลายพันธุ์ โอ้ชอบหลายครับชอบหลายประทับใจ โอ้ย ปลูกบ้านสักหลังหนึ่งแล้วก็มีไม้ประดับจัดสวนนี่มันก็สุดยอดของความประทับใจอยู่แล้วครับสวยงาม นี่ครับ ก็ปลูกไม้ประดับ หน้าบ้าน นะครับ หน้าบ้านแต่ละหลังเรียกว่าเป็นบ้านเป็นหลังเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ลุงธงรู้สึกว่าเขามาที่นี่เนี่ย ถ้าได้เขาพักบ้านหลังไหนเหมือนกับอยู่บ้านพักบ้านเจ้าของมากกว่าบ้านใครบ้านมันเลย โอ้เป็นหลังเป็นหลังจัดสวนแล้วก็มีรั้วระแนง เป็นสัดเป็นส่วน มีต้นเฟื่องฟ้ากำลังจะตัดแต่งให้มันออกดอก นะครับ โอ้ยสีสัน นี่ใบเฟิร์นเขียวครึม ประดับกับไม้ใบตัด สีตัดกันสวยงามครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของรีสอร์ทครับที่สร้างสรรค์ขึ้นมา พยายามจะสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อต้อนรับให้ท่านผู้มาเยือน ได้ประทับใจกลับไปนะครับ มุมนี่ก็จะเป็นพุ่มโกศลครับอู้ยสวยงามครับ นี่ทรงพุ่มแน่นตึ๊บเลย แล้วก็มีต้นไม้ต้นมะขามปลอม ต้นอะไรดูนี่ <laughs> นึกชื่อไม่ออก โอ้ ก็อย่างน้อยก็ได้สีสันสีเขียวสดใสล่ะครับ ลูกมันร่วงหมดล่ะครับมะขามป้อม อันนั้นก็จะเป็นต้นต้นจานต้นทองกวาว โอ้สวยงาม ก็มีอ่างบัว เอออ่างบัวเอาไว้ปลูกพืชน้ำ เออเวลามีอ่างบัวนี่ดูมันสี สดชื่นกับน้ำครับโอ้ยดู โป๊ยเซียนครับ มาปลูกลบอยู่ตรงนี้ คือมีแต่ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าครับเพียงแต่ปลูกประดับ แต่ว่ามันสวยงามกับดอกใหญ่โอ้โห นี่ นี่อีกต้นหนึงครับนี่ โอ้ต้นนี้โดดเด่นครับ อืม แต่ก่อนนี่ดังหลายโป๊ยเซียนนี่
กินแต่น้ำที่เป็นไอมีไอก็มีอยู่
สวยงามครับสวยงาม นี่ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งครับมุมนั่งพักผ่อนแบบชิวๆ โอ้เป็นเพิงยา โอ้ยให้บรรยากาศความรู้สึกเหมือนกับ อยู่กลางทุ่งกลางถากลางทงไรทุ่งนา ประดับประดาไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับสวยงามครับนี่ในบริเวณรีสอร์ทนะครับ โอ้สวยงามมากครับบรรยากาศดี อาหารเที่ยงมื้อนี้สำหรับลุงทุ่งครับ โอ้ยอาหารมื้อง่ายๆในศาลาพักผ่อน เป็นก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ยโอ้น่ากินมากครับน่ากินมากโอ้น้ำลายไหลเลย นะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวซื้อมาจากข้างนอกครับ <laughs> มาอาศัยบรรยากาศนั่งกินอยู่ในรีสอร์ท <laughs> เมนูอาหารในรีสอร์ทมีมี เอาละครับ ขอเดินด้วยทองสกอนกองทัพวันนี้ เดี๋ยวค่อยชมกันต่อในคลิปต่อๆไปครับ และนี่ก็คือ ลากูนา รีสอร์ทที่พิมายครับอยู่ที่บ้านตะบอง ตำบลโบสถ์อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ที่พักสำหรับคนเดินทาง หรือปลีก วิเวก รักความสงบเปลี่ยนบรรยากาศมานอนรีสอร์ท นะครับสนใจก็ติดต่อได้ครับเดี๋ยวลุงถุงจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้บริหารงานโดยคุณวิลาวันลือไทยสงฆ์ นะครับ สำหรับตอนนี้ลุงถุงกับทีมงานทุ่งพุทรา พร้อมกับรีสอร์ทลากูนารีสอร์ทอำเภอพิมายก็ต้องขอลากันแล้วเอาไว้พบกันตอนหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมามาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันตอนหน้า สวัสดีครับ กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านต่างๆมาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป